วันนี้ก็จะเป็นแบบว่า best review เป็นตัวที่แบบว่าใช้แล้วชอบเชอรี่ love มากๆในการที่นอนน้อยแต่ผิวยังฉ่ำน้ำอยู่อ่ะมันเป็นตัวที่กู้ผิวเชอรี่จริงๆแบบ love มากทุกคนจะรู้อยู่แล้วเชอรี่จะชอบอะไรที่มันแบบเหมือนเป็นการเติมในสิ่งที่ผิวเรามีอยู่แล้วอยากแนะนำทุกคนก่อนว่าจริงๆอ่ะผิวหนังจะมีสามชั้นชั้นไขมันคือชั้นที่ลึกที่สุดแล้วก็ต่อมาด้วยชั้นในและผิวหนังชั้นนอกผิวหนังชั้นนอกคือผิวที่เราจับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะดูแลผิวเนี่ยเราต้องดูแลให้ครบทั้งสามชั้นเลยนะคะและผิวหนังชั้นที่เป็นโครงสร้างของผิวเลยเนี่ยมันก็คือโครงสร้างผิวชั้นในนั่นเองเป็นตะข่ายคอลลาเจนแล้วก็รัดด้วยอิลาสตินเติมร่องลึกด้วย hyaluronic acid จะบอกทุกคนหลายครั้งมากว่าถ้าเกิดว่าเราจะเติมอะไรเข้าไปให้เน้นที่สามตัวนี้เพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยสามารถผลิตสามตัวนี้ได้นะคะแต่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถผลิตได้เพียงพอทุกๆปีเนี่ยร่างกายเราจะผลิตไอ้ตัวเหล่านี้โดยเฉพาะคอลลาเจนน่ะน้อยลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีแล้วคิดดูว่าเวลาผ่านไปแบบสิบปียี่สิบปีอะร่างกายจะหลงเหลือในการที่จะผลิตคอลลาเจนอยู่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงควรที่จะเติมสิ่งที่ร่างกายของเราเนี่ยต้องการอยู่แล้วเชอรี่จะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าอาหารผิวและมีตัวหนึ่งเนี่ยที่เชอรี่รู้สึกว่าวันนี้อยากจะมาแนะนำเลยมันเป็นตัวที่กู้ผิวจริงๆเคยแนะนำตัวนี้เขาเคยส่งมาให้เป็นวิตามินซีซึ่งก็ love มากเหมือนกันจำได้ว่าเคยแบบรีวิวไปแล้วตัวนี้เลยก็คือ HYA Intensive Hydrating Booster ของ Skinsista นะคะมันเป็นตัวที่แบบไปเสริมเกราะป้องกันของผิวจริงๆแล้วก็ไปเติมในสิ่งที่เป็นอาหารของผิวจริงๆตัวนี้คือ love มากเพราะว่าช่วงนี้กระแสไฮยามันแรงมากๆเลยเนาะที่ชอบเลยเดี๋ยวเชอรี่ให้ดูนะว่าเอาสองมือนี้มาเทียบกัน ข้างหนึ่งเนี่ย นี่ไฮยามันจะมีความใสๆแล้วก็จะปึ๊บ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 นี่คือข้างที่ทาดูความแบบว่าฉ่ำนะข้างนี้ก็จะดูแห้งๆอันนี้คือผิวสัมผัสตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้เชอรี่จะรู้สึกเลยว่าตัวนี้มันจะอิ่มน้ำมากขึ้นมันจะดูแบบลื่นๆมากขึ้นเชอรี่ใช้มาประมาณสามอาทิตย์แล้วอะคือ happy มากเชอรี่รู้สึกว่าผิวมันดูฟูขึ้นมันซึมไวมากแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ เรื่องขาดน้ำเนี่ยผิวของเราเนี่ยมันจะมีปัญหาหลายอย่างมากผิวดำขึ้นผิวขาดน้ำอันนี้เป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้ผิวเราแก่ลงมากๆนะคะการดูแลผิวขาดน้ำของเชอรี่มีทั้งหมดแค่สามอย่างง่ายๆเท่านั้นหนึ่งคือมันขาดน้ำใช่ไหมก็เติมน้ำเข้าไปค่ะคือกินน้ำเยอะๆเฉลี่ยจะกินประมาณ สองถึงสาม ลิตรต่อวันเอาเป็นง่ายๆเลยผู้หญิงกิน สองถึงสาม ลิตรต่อวันเนาะแล้วก็การดื่มน้ำเนี่ยเราไม่ควรที่จะกินแบบโอ้ยอึกๆมันทำให้เราหน้ามืดได้ทำให้เลือดเนี่ยจางแบบเฉียบพลันได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดื่มจิบๆทั้งวันพยายามแบบทำให้มันแบบมีรสชาตินิดหนึ่งก็ได้ใส่เลมอนเข้าไปหรือว่าใส่เม็ดฟูเข้าไปอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะสองคือพักผ่อนให้เพียงพอตอนเนี้ยเฉลี่ยปัญหาที่เจอคือพักผ่อนไม่เพียงพอจริงๆพักผ่อนให้เพียงพอแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่จำเป็นต้องนอนไวตื่นเช้าหรือว่านอนดึกแล้วตื่นสายๆไม่จำเป็นเลยแต่ละคนเนี่ยมีไทม์ไลน์ในการนอนที่แตกต่างกันแต่นอนให้เพียงพอเนี่ยคืออยู่ที่ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นน่ะนอนให้มันเพียงพอตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกแบบเออสดใสและระหว่างวันถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราง่วงหรือว่าสมองเรา shutdown อย่างเงี้ยให้งีบ สิบห้า นาทีก็โอเคค่ะ ตื่นขึ้นมาก็จะ bright ขึ้น และ สาม คือเติมในสิ่งที่ร่างกายเรามีอยู่แล้ว แต่ไม่สามารถที่จะผลิตเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างเช่นเราเติมพวกคอลลาเจนเข้าไป ตอนนี้เชอรี่กินของกอรี่อยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เชอรี่ก็ใช้ตัวนี้เติม hyaluronic acid เข้าไปเชอรี่ว่ามันเป็นตัวไฮยาที่ร่างกายเราต้องการจริงๆอ่ะ เพราะว่ามันทำให้ผิวเราอิ่มน้ำ สิ่งที่สัมผัสได้เลยเนี่ยที่มันเป็นรอยดำทั้งหมดอะค่ะ คือมันช่วยขึ้นเยอะมากๆ ให้ดูซูมผิวใกล้ๆเลย สิ่งที่สัมผัสได้เลยใช้มาสามอาทิตย์คือผิวมันฟูขึ้นอะแล้วมันก็อิ่มน้ำมากขึ้นเชอรี่ไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้ว แต่พอแต่งเนี่ยผิวมันติดกับเครื่องสำอางนานมากๆ ไม่ทำให้ผิวมันระหว่างวัน เพราะว่าในผิวของเรามันจะต้อง balance ระหว่างน้ำกับน้ำมันใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้มันมีการ balance ให้ผิวของเราเนี่ยมีน้ำกับน้ำมันที่สมดุลกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าของเราเนี่ยก็อิ่มฟูไม่มันระหว่างวัน ไม่ overdose ในการที่ผลิตน้ำมันมากเกินไป หน้าดูแบบฉ่ำน้ำมากขึ้นนะคะ ถึงแม้เราก็จะนอนไม่พอก็ตาม ซึ่งไฮยาของเขาอะเชอรี่ต้องไป search ดูมันจะมีทั้งหมด ห้า โมเลกุล มันจะช่วยทั้งเรื่องของรอยดำรอยแดง ช่วยเรื่องของทำให้ผิวฟูอิ่มน้ำมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญที่ชอบที่มันมีceramide เพราะมันจะเป็นตัวเหมือนปกป้อง เป็นเกราะป้องกันผิวของเรา อย่างเช่นพวกแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า แสงแดด โดนฝุ่น โดนควัน จริงๆไอ้พวกนั้นมันมีผลที่ทำให้ผิวของเรามีความแห้งกร้านมากๆเลย แต่ตัวนี้มันจะเป็นการเติมน้ำ เป็นการเติม hyaluronic acid ให้กับผิวของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวของเราก็จะฟูตลอดเวลา เพราะว่าตัว hyaluronic acid เนี่ยมันเป็นการเติมเต็มให้กับผิวของเราเชอรี่ชอบมากเพราะมันเขียนว่า non irritation ซึ่งเขาจะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ซิลิโคน ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการแพ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนผิวแห้ง คนผิวอ่อนแอ คนผิวแบบผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้ เพราะว่าเชอรี่เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ ก็ยังสามารถที่จะใช้ได้เนาะ คือเชอรี่ชอบเน้นอะไรที่มันเป็นแบบ ไม่ต้องมีส่วนผสมเยอะแต่เป็น intensive ที่แบบเฉพาะจุดนั้นเลย เพราะว่าพอเราแพ้เนี่ยเราจะได้รู้ว่า อ๋อโอเค เราแพ้ตัวนี้นะ เราแพ้ไฮยานะ เราแพ้วิตามินซีนะ แต่ตัวนี้เป็นไฮยาที่ผิวเราต้องการอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเกิดการแพ้ยากมาก และยิ่งตัวนี้มันผ่านการทดสอบผ่านทางแพทย์ผิวหนังมาแล้ว ที่คิดว่าอันเนี้ยค่อนข้างเหมาะกับผิวเด็กๆก็ยังใช้ได้เลยอะกำลังจะซื้อขวดที่สอง มัน สี่ร้อย กว่าบาทจำไม่ได้นะคะ มันมีขายที่วัตสันออนไลน์ Shopee Lazada ก็ลองหาดู มันน่าจะมีโปรอยู่เรื่อยๆ ก็ทุกคนลองไปดูได้นะคะ ทุกๆเดือนเชอรี่จะมาแนะนำตัวที่แบบ love ที่สุดนะตอนนี้ถ้าเรื่องของแบบกู้ผิว ผิวขาดน้ำนอนไม่พอ ก็ยังฉ่ำได้ ตัวนี้เลยค่ะ แบบว่า love มาก